เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยได้อะไรมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมอันนี้อะไรได้อะไรมา
เยลลี่กา
ฮะเยลลี่ลูกตา
จ้ะ
โอ้โหซื้อมาจากไหนเนี่ย
ร้านยี่สิบ
โอ้โหทุกอย่างยี่สิบบาทเหรอโอ้โห
แกะกันเลย
ท่านผู้ชมพ่อเพิ่งเคยเห็นนะมันลูกใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเทียบกับตาสิเทียบกับตาหน่อย โอ้โห
แกะแล้วมันเป็นรูปจระ
เดี๋ยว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 ไปแกะกันเลย อืมมันคืออะไรเนี่ยท่านผู้ชม
เข้แกะ แกะกันเลย
มันกินได้ไหมเนี่ย มันกินได้ไหมคะ
กินได้
น่าจะกินได้เนาะท่านผู้ชมเห็นนะเขารีวิวกันพ่อไม่เคยเห็นนะเนี่ย พ่อไม่ทราบว่ามันเขาเขาทำมาจากลูกตาจริงหรือเปล่า หรือจะทำจากแป้งช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ไม่รู้
เหรอเอาท่านผู้ชมมาแกะดูหน่อย แกะท่านผู้ชมดูคุณพ่อไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย อืม
หนึ่งสองสาม
อ่ะบัว <laughs> ให้แม่ช่วยให้แม่ช่วยโอ้มันจะเละหรือเปล่า ให้คุณแม่ช่วยดีกว่าเอา หนึ่งสองเอาบัว ไหนไหนให้คุณแม่ช่วย ต้องใช้กรรไกรท่านผู้ชม
เราจะตัดเลยนะคะ
ตัดตรงไหนระวังมือด้วยนะโอ้
โอ้ย ตัดแล้ว
เป็นไงบ้างอึ๊บอึ๊บหนึ่งสองวัด
อุ้ยหอมอุ้ยหอมมาก
หืม มันเป็นไง
หอม
หอมมากเลยเหรอ ท่านผู้ชมคุณพ่อเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
อ่ะขึ้นไป โอ้ย
มาท่านผู้ชมมา
เหนียวอ่ะ แกะตรงนั้น
อืม มันห่อมานานหรือยังเนี่ยไม่ใช่ก็ทำตั้งแต่นานแล้วเหรอ
อุ้ย แทมแทมแทมโอ้ย เอ้ย
เฮ้ยกินเลยเหรอ อย่าเพิ่งกิน
ว้า
เฮ้ย
ว
มามาทำให้เดี๋ยวมันเละอย่า
เฮ้ยมันต้องปอกก่อนไม่ใช่เหรอแม่ต้องปอกรอบๆก่อน ใช่ไหม
อุ้ย
เฮ้ยตาแตกแล้วมั้ง
อร่อยค่ะ
โอ้ย ไหนไหนลองดูสิ ท่านผู้ชม
อืม เปรี้ยวมากเลยอะค่ะท่านผู้ชม
ไหนไหนยังไงมันเป็นอะไรยังไงโอ้โห
เละแล้ว
มันน่าเกลียดน่ากลัวเนาะ
มี มีเส้นหมี่ด้วย
มันสมองมันไหลออกมาสุกล้ากินเหรอ
เดี๋ยวเละ
อืม อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมจะเป็นหนึบๆอย่างนั้นอ่ะ
อ้าว
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
มันยืดได้ด้วยเหรอ
โอ้จะไปจับอย่างนั้น
ไส้
เฮ้ยมันมีไส้ด้วยเหรอ โอ้ท่านผู้ชม ไหนลองชิมดิ
เปรี้ยวอ่ะ
อืมเป็นยังไงรสชาติรสชาติ รสชาติมันเก็บทรงอยู่ไหม
แต่มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
ไหนอึ๊บ รสชาติเป็นไง
สตรอเบอรี่
รสอะไรรสสตรอเบอรี่เหรอ ยืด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 ยาวๆเฮ้ย
หมดอายุบ้างเนี่ย ห้ามคายนะ
อืม ห้ามใครนะ อืม บอกท่านผู้ชมดิมันเป็นรสชาติยังไงท่านผู้ชม อืม กินลูกตาตัวเองตื่นขึ้นมาแล้วก็ตาหลุดแล้วก็กินอย่างนี้เหรอ ท่านผู้ชม โอ้โห เป็นไงอร่อยไหมเราซื้อมาจากไหนเอา บอกท่านผู้ชมหน่อยซื้อมาจากไหนคะ
มายี่สิบค่ะ
ยานสิบบาทอ่าเท่าไหร่สิบบาท อือดู
กี่บาทนะสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
คุ้มไหม อร่อยเท่าไอติมไหม ดูนิ้วจุ๊บๆเลยท่านผู้ชม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับการรีวิวอะไร ลูกตา
กินลูกตา
ของแท้กินลูกตาตัวเอง <laughs> ก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับน้องมีสุข Channel เนาะโอ้โห อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้องมีสุข Channel ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กดแชร์ใครด้วยนะคะบ๊ายบาย